ออกมาเช็คจดหมายที่ตู้ไปรษณีย์ค่ะเพื่อนๆ คุณแจ็คมาถึงบ้านแล้วค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้ว กลับมาดูเช็คอีเมลมาเช็คตู้จดหมายนะคะ ดูบ้านพี่อรวีขาวโพลนไปด้วยหิมะเลย โอเค นี่จดหมายค่ะ ดูสิคะ ตอนนี้ถนนขาวโพลนไปด้วยหิมะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกัน มาดูจดหมาย หน้าบ้านอู้หิมะชอบ <laughs> ชอบหิมะ
There'll be a lot of broken branches over this.
Yes, I saw that.
That's because, like the tree over there,
Uh-huh.
it's because the leaves haven't fallen yet.
อืม